พิธีเปิดซีเกมส์ 2025 ย้ายไปใช้ราชมังคลากีฬาสถานเพื่อความปลอดภัย คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ปี 2568 มีมติเห็นชอบให้ย้ายสถานที่จัดพิธีเปิดจากท้องสนามหลวงไปยังราชมังคลากีฬาสถาน โดยให้เหตุผลด้านความปลอดภัยของนักกีฬาจากทุกชาติที่เข้าร่วมแข่งขัน การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ณ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยมีนายสงเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงอาทิดร.ก้องศักดายอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ที่ประชุมยังเห็นชอบให้ยกเว้นค่าใช้จ่ายให้กับนักกีฬาจากเมียนมาจำนวน 450 คนที่เข้าร่วมซีเกมครั้งนี้ โดยมีเงื่อนไขว่าเมียนมาต้องส่งนักกีฬาเข้าร่วมไม่น้อยกว่า 850 คน สำหรับพิธีเปิดและปิดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 จะจัดขึ้นที่ราชมังคลากีฬาสถานขณะที่ท้องสนามหลวงจะใช้เป็นสถานที่จุดไฟคบเพลิงส่วนการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 จะใช้สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเป็นสถานที่จัดพิธีเปิดปิดโดยใช้ลานย่าโมเป็นจุดจุดไฟคบเพลิง ในที่ประชุมยังได้หารือถึงความกังวลเกี่ยวกับการเข้าร่วมการแข่งขันของราชอาณาจักรกัมพูชาท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดทางการเมือง โดยกระทรวงต่างประเทศเสนอให้รอผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ระหว่างไทย กัมพูชาเพื่อประเมินท่าทีในขั้นตอนต่อไป